การใช้บิวเรต นำบิวเรตที่สะอาดและแห้งมายึดติดกับขาตั้งโดยที่ยึดดังแสดงในคลิป ปิดก๊อกที่ปลายล่างของบิวเรตแล้วรินของเหลวที่ต้องการใช้ผ่านกรวยแก้ว ลงในบิวเรตจนเกือบเต็ม ถ้าบิวเรตสะอาดแต่ไม่แห้งให้ใช้ของเหลวในปริมาณเล็กน้อย กลั้วภายในบิวเรต 1-2 ครั้ง แล้วไขทิ้งปลายล่างก่อนที่จะบรรจุของเหลวลงไป ใช้มือข้างที่ถนัดเปิดก๊อกโดยจับคร่อมบิวเรตดังแสดงในคลิป ปล่อยให้ของเหลวส่วนหนึ่งไหลออกเพื่อไล่ฟองอากาศออกจากปลายล่างของบิวเรต และปิดก๊อก เมื่อต้องการถ่ายของเหลวในบิวเรตลงทำปฏิกิริยาของเหลวหรือสารละลายอีกชนิดหนึ่งในขวดรูปกรวย ให้ใช้มือขวาจับคอขวดรองรับตรงปลายล่างของบิวเรตและใช้มือซ้ายเปิดก๊อกในลักษณะเดียวกับที่กล่าวมาแล้ว เพื่อให้ของเหลวทั้งสองชนิดผสมเข้ากันดี จะต้องแกว่งขวดเบาๆอยู่ตลอดเวลาขณะถ่ายของเหลวจากบิวเรตลงสู่ขวด เมื่อได้ของเหลวตามปริมาณที่ต้องการแล้วให้ปิดก๊อก แล้วรอ 15 วินาทีก่อนอ่านและบันทึกของเหลวที่เหลือในบิวเรต ปริมาตรของเหลวที่ถูกถ่ายออกจากบิวเรตจะหาได้จากผลต่างระหว่างระดับของเหลวที่อ่านได้ทั้งสองครั้ง